ทาน้ำผึ้งค่ะ สีกำลังงามค่ะ อบอีก10 นาที ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับกินดีมีสุขโดยลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์นะคะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่อบน้ำผึ้งค่ะ นี่เฮามีไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านนะคะ เครื่องปรุงก็สิมี ซอสน้ำมันหอย น้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ที่ค่ะ พริกไทย นี่พริกไทยกับเม็ดผักชีค่ะ ตำพอบุบเนาะ กระเทียมค่ะ กระเทียมกระตำโขลกแล้วเรียบร้อย ขิง ขิงแก่ค่ะ ฝานเป็นแว่นขนาดนี้นะ ไก่ตัวนี้คือไก่บ้านนะคะ เฮาสิเข้าอบ เฮาต้อง ก่อนอื่นเฮาสิหมักก่อน คือเฮาปาดผ่าท้องก่อนค่ะ ผ่าตรงเอิก เนาะ ผ่าไก่แล้ว ผ่าหน้าเอิกเนาะ ก็สินำส่วนผสมเครื่องปรุงมาลงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อน คนจนน้ำตาล ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วค่ะ ผงกะหรี่ประมาณช้อนชาหนึ่งค่ะ พริกไทยที่เราโขลกบุบใส่กับเม็ดผักชี ตามด้วยกระเทียมค่ะ ขิงค่ะ เข้ากันดีแล้ว เอาไก่ลงค่ะ ไก่ค่ะ ไก่ลงหมักเลย ไก่ลงหมักแล้วก็หมักไว้ประมาณคืนหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็สิเอาไก่ที่เฮาหมัก เอาใส่ในกล่องไว้ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ คืนหนึ่ง เดี๋ยวมื้อเช้า มื้อเช้าออกมา ออกอบค่ะ เมนูไก่อบน้ำผึ้ง หมักไก่ไว้มื้อคืนนี่ค่ะ ได้คืนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็สิเอาเข้าอบค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งเตาอบแล้วค่ะ ไก่ที่เฮาหมักไว้กับซอสนะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำผึ้งเนาะ ส่วนหนึ่งกับซีอิ๊วขาวนะคะ เฮาสิเอามาผสมกัน ตอนหลังจากไก่สุกแล้ว อบไก่สุกแล้วค่ะ ตอนนี้คือเอาไก่เข้าในเตาอบค่ะ ไฟกำลังร้อนค่ะ เอาไก่ที่เฮาหมักไว้ เอาเลยค่ะ อบประมาณ 20 นาที แล้วก็มากลับด้านค่ะ ค่ะ ได้ประมาณ 20 นาที ก็สิเอาไก่ออกมากลับทางค่ะ ค่ะ เอาออกมากลับด้านเนาะ ค่ะ ไก่กำลังสิสุกแล้วค่ะ เฮาใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งผสมกับซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ ไก่ออกมาเนาะ เห็นไหมคะ ไก่ก็เริ่มสุกเหลืองแล้ว ทาน้ำผึ้งค่ะ เอาไว้ประมาณ 10 นาทีเบิ่งเวลาค่ะ จับเวลา 10 นาทีแล้วก็พลิกข้างค่ะ 10 นาทีแล้วเรากลับด้านค่ะ ทาน้ำผึ้งค่ะ สีกำลังงามค่ะ อบอีก 10 นาทีค่ะ น้ำผึ้งค่ะ สูตรของลาวัลย์หรือว่าสูตรของยายพันธุ์นะคะเนาะ กะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ยายพันธุ์ว่าสิเฮ็ดคลิปต่อไปว่าสิเฮ็ดอีหยังกินดีเนาะค่ะ เบิ่งสีไก่อบน้ำผึ้งค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินดีมีสุขของลาวัลย์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพันธุ์นี่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ